จักรวาลทั้งนิพพานถอดกาย ไม่มีผู้ใดรู้เรื่องการปราบมาร เป็นเรื่องง่ายได้ที่ท่านจะไปนิพพาน แต่ท่าน ขออยู่ปราบมาร ไปจนถึง ที่สุด แห่งธรรม
ท่านสอนให้เรา เข้าถึง Dhammakaya พระคุณมากมายของหลวงพ่อวัดปากน้ำ
ตลอดชีวิตทั้งคืนวันท่านตรากตรำ รำศึก พิชิตมาร อบรมพร่ำสอนแก้ทุกโรคภัย ท่านละสังขารกลับคืนไปดุสิตบุรี มาถึงวันนี้อยากให้ท่านหวนคืนมาใหม่
ด้วยรูปทองคำ งดงามสดใสอำไพ เหมือนมีชีวิตใหม่ให้ลูกหลานกราบไหว้บูชา
ในวันเดียวกันวันที่ท่านเกิดมาโลกนี้ ลูกหลานเปรมปรีจึงได้มาร่วมสัมมนา เพื่อรวมกองทองของผู้มี บุญญา อัญเชิญท่านคืนชีวาหวนกลับมาด้วยรูปทองคำ เพื่อรวมกองทองของผู้มี บุญญา อัญเชิญท่านคืนชีวา หวนกลับมาด้วยรูปทองคำ
ร่วมงานบุญที่วัดพระธรรมกายลอนดอนนะคะ ที่ Knap Hill Woking ค่ะ ร่วมงานบุญ สร้าง มหาสังฆทาน 24,000 วัดค่ะ แล้วก็ ร่วมบุญ สร้างอนุสรณ์สถาน พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรด้วยค่ะ รู้สึกประทับใจค่ะ แล้วก็ปลื้มปิติ ที่ว่ามาร่วมงานบุญใหญ่ในวันนี้ค่ะ แล้วก็ได้พาลูกๆมาด้วย2 คนให้หยุดโรงเรียนเลยค่ะ มารับบุญก่อน
ขอแบ่งบุญให้กับลูกพระธรรม ทั่วโลกเลยนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ ก็ วันนี้พวกเราก็มาจากร้าน Lime House Thai Restaurant นะครับที่ Rochester ซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีจริงๆแล้วก็มีมาทั้งร้านเลย ตั้งแต่เจ้าของนะครับ แล้วก็เชฟ แล้วก็เด็กเสิร์ฟทั้งหมดเลย นะครับ
อยากให้ทุกคนมาทำบุญร่วมกันนะคะ ที่วัดธรรมกายดีมากเลยค่ะ เพราะว่าดิฉันก็เพิ่งมาครั้งที่สองค่ะ โดยเฉพาะคุณนกเขาชวนมาก็เลย ตอนนี้ก็ปลื้มใจมากค่ะ ได้มาทำบุญใหญ่ครั้งนี้นะคะ ขอเชิญทุกคนมาร่วมกันนะคะ มาทำบุญร่วมกันด้วยค่ะ สาธุ
Yes, hello. My name's Tony D'Amato, and I've enjoyed it very much today. It was a lovely occasion, everyone together, and the meditation was very nice. We also enjoyed going outside in the fresh air, walking around the temple 3 times, all together, holding a white cord that each person held, and it was very peaceful, and just the beautiful music as well. Lots of people were singing as walking around the temple, and then we shared a lunch together. And so I've had a very, very nice day today. Yes.
My name's John Hands. I came to the temple a year ago. I thoroughly enjoyed today. It's a good merit, and celebrating the birthday of Luang Por is quite a happy feeling to me.
ขอให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสุขภาพแข็งแรงอะค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะหลวงพ่อคะที่ให้โอกาสกับพวกเรานะคะ ได้สร้างบุญสร้างบารมีอย่างเต็มที่กราบขอบพระคุณค่ะ
อยากเด็ดดวงดาวมอบเอาไว้ ให้เธอ คนดีอย่างเธอเป็นดังคนโลกใฝ่ฝัน แม้สวรรค์แสนไกลหรือโลกไหนก็ลือลั่น เป็นรางวัลและตำนานอันยิ่งใหญ่ จะเป็นตะวันสาดส่องแสงสีทอง ให้เธอเฝ้ามองอยู่กลางท้องเธอเรื่อยไป ด้วยใจใสแย้มบานดังตัวฉันอยู่เคียงไกล เป็นธงชัยสู่เป้าหมายอันสูงส่ง นิรันดร์ บนทางเดินแม้มีขวากน้ำเธออย่าครามก้าวไปโดยไม่หวั่น ทุ่มชีวิต ของเธอฝ่าฟัน ให้ความฝันเธอนั้นเป็นจริงได้ จงปลอบดวงใจให้ทุกคนได้ชุ่มเย็น จงดับทุกเข็นให้ทุกคนได้ชื่นใจ จงเป็นน้ำทิพย์เย็นดับกระหายยามโหยให้ เป็นแรงใจให้ทุกคนได้สมดัง ตั้งใจ บนทางเดินแม้มีขวากน้ำเธออย่าครามก้าวไปโดยไม่หวั่น ทุ่มชีวิต ของเธอฝ่าฟัน ให้ความฝัน เธอนั้นเป็นจริงได้
จงปลอบดวงใจให้ทุกคนได้ชุ่มเย็น จงดับทุกเข็ญให้ทุกคนได้ชื่นใจ
จงเป็นน้ำทิพย์เย็นดับกระหายยามโหยให้ เป็นแรงใจให้ทุกคนได้สมดัง ตั้งใจ
จะเป็นตะวันสาดส่องแสงสีทอง ให้เธอเฝ้ามองอยู่กลางท้องเธอเรื่อยไป
ด้วยใจใสแย้มบานดังตัวฉันอยู่เคียงไกล เป็นธงชัยสู่เป้าหมายอันสูงส่ง นิรันดร์